หมึกขวดเนี้ยที่ผมถืออยู่อ่ะคือหมึกปลอมนะครับ แล้วผมรู้ได้ไงว่ามันคือหมึกปลอม หมึกลอตติ้งหมึกปิกมาหมึกปากกาหมึกแท้หมึกเทียมหมึกเครื่องปริ้นเอามาสักได้ไหมได้นะครับเนี่ยหมึกพวกเนี้ยเอามาสักได้หมดเดี๋ยวคลิปนี้ ผมจะมาบอกรายละเอียดเกี่ยวกับหมึกทุกอย่าง ว่ามันเป็นยังไงอะไรไงแล้วการดูสีจริงสีปลอมดูยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับในคลิปนี้อ่ะไป เออก็สวัสดีครับ ผมก๊อตเดนเด้ร้านสักสระบุรีนะครับเอ่อคลิปนี้ก็ มีคนสงสัยกันเรื่องหมึกจริงหมึกปลอม เข้ามาถามผมกันเยอะไหมหมึกนี้สักได้ไหมหมึกนั้นเป็นยังไงอะไรยังไง อะไรเงี้ยอย่างแรกผมจะมาบอกเรื่องการดูหมึกจริงหมึกปลอมก่อนเลยครับว่าดูยังไง ขวดหมึกเนี่ยมันเป็นยังไง คือหมึกปลอมเนี่ยมาจากไหนอะไรยังไงหมึกปลอมผมคิดว่าน่าจะหนึ่งเลยน่าจะมาจากจีน จีนเนี่ยเขาจะชอบทำอะไรของปลอมกันเยอะแยะมากมาย ซึ่งหมึกปลอมที่ผมเห็นเนี่ยไม่รู้นะว่าจริงปลอมแต่ผมก็ลองไปค้นดูใน Lazada ก็ไปเจอมาหมึก Internal เนี่ยสีดำ ขวดละแปดสิบหกบาทเนี่ยอันนี้ครับ เนี่ย มันคุณคิดว่ามันจริงหรือปลอมหรอขวดละแปดสิบหกบาท เงินบาทนะครับไม่ใช่เงินดอลลาร์ อ่า คือปกติราคาเนี่ยมันตกอยู่ internal เนี่ย มันตกอยู่ที่สามร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบบาท อ่าประมาณนี้นะราคาแบบว่าอาจจะมีขึ้นลงบ้างอะไรเงี้ย มันไม่แน่นอน แต่ว่าจะมาแปดสิบหกบาทต่อขวดมันไม่ใช่ละใช่ไหม อ่า ก็หมึก internal เนี่ยเราจะดูง่ายๆนะอันนี้คือของแท้แน่นอน คือของแท้เนี่ยมันจะมีตรงนี้ครับ ตรงหัวขวดเนี่ยมันจะมีคำว่า internal อยู่เห็นไหม ตรงขวดนะไม่อันนี้ผมเอานิ้วโป้บังไว้อ่าเห็นไหม อ่ามันจะมีคำว่า internal อยู่ใต้ฝาสีดำนะ มันจะเป็นปั๊มนูนนะครับคำว่า internal ให้ดูตรงนี้นะ แล้ว ใต้ขวด ใต้ขวดเนี่ยมันก็จะมีตัว W อ่าผมจะหมุนให้ดูนะ อ่ามันจะมีตัว W แล้วก็ เป็น ตัว W เนี่ยครับ นี่อันนี้บนนี้ตัว W อยู่บนนี้ ส่วนไอ้ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างที่จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมีลูกศรเนี่ย อ่า อันนี้มันก็เป็นสัญลักษณ์ของขวดอยู่แล้ว ถ้าของแท้จะมีตัว W ถ้าไม่มีนี่แสดงว่าของปลอม และถ้าไม่มีตรงเนี้ยแสดงว่าของปลอมนะครับ ไม่มีหัวขวดตรงเนี้ย อ่า ส่วน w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  ตรงเนี้ย เนี่ย w w w internal tattoo supply เนี่ย คือมัน copy กันได้ ไม่ว่าจะเป็นของมันมีหลายแบบนะ อันเนี้ย อันนี้เป็น w w w internal อันนี้ก็จะเป็นไม่มี w w w นะ อันนี้เป็นของอะไรก็ไม่รู้ แต่อันนี้ก็มีเหมือนกัน มีอยู่ตรงนี้ อ่า มีสัญลักษณ์ internal อันนี้ก็มีตัว W อยู่ใต้ตูด มีเหมือนกัน อ่า นี่ แต่ว่าอันนี้เว็บอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็เป็นเว็บ God-tattoo อันนี้เป็น go tattoo dot com แต่อันนี้ก็มีที่ขวดก็มีนะครับ มีคำว่า eternal อยู่ คือมันก็เหมือนกับว่าถ้าเป็นของเว็บนี้มีชื่อนี้ก็จะแปลว่าผลิตที่ประเทศนี้ ประเทศนี้ ประเทศนี้ ก็เหมือนกับว่าผมซื้อแฟรนไชส์อ่ะ เหมือนซื้อผมไปซื้อแฟรนไชส์ของ Eternal มา แล้วผมก็จะมาเปิดบริษัทที่ประเทศไทย ผมก็จดเว็บของผมลงไปว่าให้ติดต่อซื้อทางนี้ทางนี้ทางนี้อะไรเงี้ย แต่ว่ามันเป็นของแท้คือว่า Eternal เขาก็คงจะส่งขวดมาให้แหละ อ่า แล้วก็คุณก็ไปเปลี่ยนตรงนี้เอา ส่วนของแท้ของปลอมเนี่ย มันดูตรงนี้ อันนี้ อันนี้คือของปลอม อันนี้ของปลอมผมซื้อมาตั้งแต่หลายปีละ สี่ห้าปีแล้ว แต่ก็เก็บไว้เพราะว่าเก็บไว้ดูว่าเอออันนี้มันคือปลอม เนี่ยถ้าหมุนขวดดูมันจะไม่มีเลย ไม่มีปั๊มนูนคำว่า internal ไม่มีเลย แล้วใต้ตูด ใต้ตูดก็ไม่มีตัว W W อันนี้ผมซื้อมาได้นานแล้วมันหมดอายุไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ละ มันหมดอายุวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสิบ สองพันสิบเจ็ด อันนี้ล็อตนี้ นี่ครับ การดูหมึก internal ของจริงของปลอม ส่วนหมึกยี่ห้ออื่นแบบอย่าง Radiant Radiant เนี่ยก็ไม่มีตาปั๊มนะ ไม่มีตาปั๊มตรงนี้ ไม่มีตาปั๊มที่คอขวด แต่ว่า Radiant เนี่ยจะมีเป็นภาษาจีน จะมีเป็นภาษาจีนอยู่ อยู่ใต้ตูดขวดอ่ะ จะเป็นเหมือนเลขสามหรือว่า มันจะเป็นภาษาจีนผมก็มองไม่ออกนะ แต่ของ Radiant จะมีแบบนี้ เป็นสัญลักษณ์ใต้ตูดขวดของเขา ของ Radiant นะครับ แล้วส่วนของ Intense อันนี้ Intense Intense ก็จะมีเหมือนกัน ก็จะมีคำว่า Intense อยู่ที่ ที่ ที่ขวดเนี่ย ที่คอขวด แล้วใต้ตูด Intense ก็จะมีสัญลักษณ์ของมันเหมือนกันนะ เป็นสัญลักษณ์ประมาณว่าเป็นคล้ายๆห้าเหลี่ยม แล้วส่วนของ Fusion Fusion ก็ไม่มีนะ ไม่มีคอขวดจะไม่มี ไม่มีคำว่า Fusion จะโล่งๆเลย แต่ใต้ตูดจะมีเอ่อ เหมือนเป็นมงกุฎนะครับ เป็นสัญลักษณ์มงกุฎ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์มงกุฎอยู่ที่ ที่ตูดขวด ทุกขวดจะมีครับของฟิวชั่นจะเป็นมงกุฎ อ่า นี่ครับการ การดูมันก็ประมาณนี้ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือว่าจะดูยังไงว่าสีมันจริงมันปลอม เพราะว่าจีนกับก๊อปเก่งใช่ไหม คือผมก็จะ ใช้ความชำนาญด้วยอย่างหนึ่งว่าการดูสีอะไรเงี้ย แล้วก็ การดม เนี่ย อันเนี้ยดมมันหลายปีนะ หมดอายุตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด อ่ะ อันเนี้ย อันนี้ สองพันยี่สิบ แล้ว ผมก็ซื้อมาก่อนหน้านั้นอีกอ่ะ น่าจะเป็น สี่ห้า ปีได้แล้ว คือมันยังหอมอยู่เลย มันมีกลิ่นหอม หมึกอะไรจะมีกลิ่นหอมใช่ไหมล่ะ หมึก ถ้าหมึกแท้มันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นสาบๆอ่ะ เดี๋ยวผมลองดมอันนี้ เนี่ย มันจะมีกลิ่นเหมือนกลิ่นยา แต่นี่มันมีกลิ่นน้ำหอม มันต่างกันเลย กลิ่นต่างกัน หมึกจะไม่หอมไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรอ่ะ ลอง ลองสังเกต ลองดมดมดูก็ได้ครับ มันจะเหมือนมี มันจะมีเหมือนกลิ่นแอลกอฮอล์อะไรเงี้ย ถ้าหมึกแท้นะ แต่ถ้ามีกลิ่นหอมเหมือนกลิ่นน้ำหอมแบบว่า ถ้ามันหอมรู้สึกว่ามันหอมมันคือไม่ใช่ละ มันแปลกๆละ อ่า อันนี้คือ คือวิธีการดูหมึกอีก อีกประเภทหนึ่ง แล้วก็จะดูด้วยความชำนาญอ่ะ อย่าง ส่วนมากผมจะซื้อหมึกก็จะซื้อตามงานประกวดรอยสัก คืองานประกวดรอยสักเขาจะเป็น supply ใหญ่ใช่ไหม คือบางที supply เขาก็อาจจะไม่รู้ ว่าอันนี้จริงหรือปลอม แต่ว่า เขาก็มีใบการันตีกันหลายๆร้านอ่ะ ที่ตามงานประกวดรอยสักนะ ผมก็จะจำเฉด เออ เฉดนี้เราซื้อมาเนี่ย Lighting Yellow อะไรเงี้ย ผมก็จะใช้แต่เฉดนี้ ก็มันจะจำได้ว่าเฉดมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย ถ้าเราต้อง เราต้องมีความชำนาญด้วย เนี่ย แกะออกมา แกะออกมามันก็จะเป็นเนี่ย อย่างเงี้ย มันก็จะมี แต่มันก็ก๊อปปี้กันได้อยู่ดีแหละ เราก็ต้องใช้ความชำนาญด้วย ด้วยการดูสีแล้วก็ดมสี เออ แต่สีปลอมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ส่วนมากลูกค้าที่หัดสักใหม่ๆเนี่ย เขาจะเจอกัน ก็คือว่าเนี่ยจะเป็นขวดเนี้ย คือเหมือนกับมีลูกค้ามาซื้อผม อ่า สมมุติว่าผมเป็นคนขายสีปลอมนะ มีลูกค้ามาซื้อกับผม ผมก็ ประหยัดอะ ด้วยความขี้งกอะ อ่า ด้วยความแบบ กะโหลกกะลา ก็อย่างเช่น มีสีนี้อยู่ แต่มันจะหมดแล้ว ผมก็เทไปครึ่งนึง พอเทไปครึ่งนึงก็เอาน้ำเติมมั่ง เอาอะไรเติมมั่ง ให้มันเต็มขวดไป แล้วก็ส่งไปรษณีย์ไปให้ คุณก็ไม่รู้แล้วว่ามันเป็นยังไง เออ มันก็มีอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน คือ แบบว่าถ้าไปซื้ออ่ะ ก็แนะนำให้ซื้อยกขวดไปเลย อย่าไปซื้อแบบแบ่งแบบว่าเขาแบ่งให้ ถ้า ถ้าอยากจะซื้อแบ่งก็ไปซื้อที่ร้าน ไปดูเลย ไปดูเขาแบ่งดีกว่า อย่างนั้นอ่ะ อันนี้ผมแนะนำแบบนี้นะ แต่ร้านไหนจะทำแบบนี้ก็ไม่รู้นะ ผมไม่รู้ว่ามีร้านไหนทำหรือไม่มีเลยก็ ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ว่ามันก็มีส่วนเป็นไปได้เหมือนกัน เออ มันก็แบบว่าบางคนอ่ะ สีเขาหมดอย่างเงี้ย แต่เขาจำเป็นต้องขายให้คุณอ่ะ เออ แต่คุณต้องการเต็มขวดเขามีแค่เนี้ย มันก็ต้องเติมให้เต็มใช่ไหมล่ะ พอคุณสักออกมามันก็จางใช่ไหม แล้ว ส่วนพวกหมึกเครื่องปริ้นที่เป็นข่าวกันเนี่ย หมึกเครื่องปริ้นที่ที่เป็นข่าวกันเนี่ย อันนี้คือหมึกเครื่องปริ้น หมึกเครื่องปริ้นเนี่ยที่เป็นข่าวอะนะ ก็คือว่า เอาไปสักได้ไหมอ่ะ สักได้ หมึกจีนหมึกลอตติ้งอ่ะสักได้แต่มันไม่ดี เพราะว่ามันไม่ใช่หมึกสัก พวกหมึกปากกาเงี้ยหมึกปิกมาที่คนในคุกเขาสักกันอ่ะ มันสักได้ไหมมันสักได้ แต่มันไม่ดีอ่ะ คือ มันก็มีคนสักไม่มี ผมก็เห็นอ่ะ ผมว่า เคยเห็นมาเยอะแยะตั้งแต่เด็ก ตอนเด็กผมก็ใช้หมึกจีนสัก ถามว่าเป็นอะไรไหมอ่ะ มันไม่เป็นหรอก มันไม่เป็นในในระยะเวลานั้นอ่ะ แต่พอผ่านไปสิบปียี่สิบปีเงี้ย จะเห็นได้ชัดเลยว่าสีมันตุ่นมันเขียว ไม่ต้องสิบปียี่สิบปีหรอกเดือนเดียวก็รู้แล้วว่าสีมันไม่สวย สีมันแบบว่าสีไม่ดีอ่ะ เออแต่ถามว่าสักได้ไหมสักได้คุณเอาไปสักอ่ะสักได้อยู่แล้วแต่มันมีผลเสียต่อตัวลูกค้า มันมีผลเสียต่อ ต่อผิวเขาอ่ะ เขาอาจจะเป็นมะเร็งก็ได้ ผมเคยเห็นแบบว่า เพื่อนกันเนี่ยแหละสักเต็มแขนเลยสีแดง เป็นเฉพาะสีแดงมีตุ่มขึ้นเต็มสีแดงเลย แล้วก็ไม่หายเป็นมาสี่ห้าปีก็ไม่หาย ก็เป็นตุ่มอย่างนั้นอ่ะเออ แต่ไม่รู้ว่าเขาใช้หมึกอะไรนะอันนี้เขาสักข้างในคุกมา เออแต่เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอกเขาก็ รับสภาพอ่ะ อืมแต่คือ ถ้าหมึกจีนหมึกปากกา คุณเอาไปสักกับพวกหนังเทียมไปสักกับพวกหนังหมูอะไรอย่างนั้นจะดีกว่าครับ อย่ามาสักกับคนเลยว่า ผิวคนมันมีค่านะ อย่าไปทำกับเขาเลย ผิวคนมีค่ามากครับ คือกว่าจะโตมาได้กว่าพ่อแม่จะโอ้โหตบยุงตบยุงใช่ไหม ก่อนจะสักก็คิดกันดีๆหน่อย ไม่ใช่ว่าไปมั่วตัวซีซัวอย่าเลยครับ เดี๋ยวจะเป็นข่าวแล้วช่างสักก็จะเดือดร้อนกันไปทั่วหน้า เออ ก็เอาไว้ระบายสีส่วนหมึกหมึกหมดอายุอีก อ่า อย่างอันเนี้ยคือหมึกหมดอายุอ่ะ คือ มันหมดอายุอ่ะ มันก็ คุณก็รู้อ่ะ มันเลยมาเดือนนึงหรือเลยมาวันนึงมันก็ควรทิ้งอ่ะ คือถ้าหมึกหมดอายุเนี่ย ประมาณสามเดือนผมก็ทิ้งนะผมก็ไม่ใช้แล้ว ถ้ารู้ว่ามันมันใกล้หมดอายุนะก่อนหน้านั้นสามเดือน ไม่ตะบี้ตะบันเทให้หมดหรอก ก็คือยังไงคุณก็ได้กำไรอยู่แล้ว ถ้าคุณเป็นช่างสักอ่ะหมึกขวดละตีไปสี่ร้อยอ่ะค่าส่งด้วยค่าอะไรด้วย ตีไปขวดละสี่ร้อย คุณสักแป๊บเดียวก็ได้แล้วมั้งสี่ร้อยอ่ะหมึกโอ้โห อย่าไปขี้งกเลยครับเรื่องแค่นี้ ก็ถ้าหมดอายุก็ทิ้งทิ้งมันไป หรือว่าเอาไประบายสีเอาไปไปสักกับหนังหมูหนังเทียมดีกว่า ครับผม ประมาณนี้ อ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านคิดว่ามันมีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ อ่าผมก็จะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆ ต่อไปนะ โอเค Goodbye.